อะไร
เอ่อตอนนี้แม่จะ
แม่ไปหยอด
ทำไม่เป็น
หยอด
ก็หยอดเลย
ให้อ่านเลยนะคะ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
หยอดซื้อกาแฟ
อันไหน
สอง
นะคะ
จุนจีเอาอันไหน
อันนี้
อันนี้เหรอคะ
อ่า ขอบคุณมากครับ
อ่าแม่หยิบให้จุนจีด้วย
เก่งมาก
อ่าหยิบค่ะ
หยิบตรงไหน
ตรงนี้
<laughs>
อ่าเอาตังค์ทอนให้จุนจีด้วย
โอ้
อืม
นั่นนั่น
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
เอาเอาตังค์ให้จุนจี
อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้นะคะเป็นไกด์พาชูชินไป
อ่าส่งมอบนะคะ ค่ะ
ครับ
เที่ยวนะคะ ชูชินน่ารักที่สุดค่ะไปภูเขาไฟฟูจิค่ะกับไปล่องเรือโจรสลัดนะคะ
ไปเที่ยวที่ไหนคะ อืม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ภูเขา富士ไม่ไปดูเท่านั้น
อ๋อถ่ายรูป
เออ
เดี๋ยวตกลงใครเป็นไกด์แม่เป็นไกด์หรือคนนี้เป็นไกด์
แม่เป็นไกด์ อันนี้
ได้
เป็นลูกทัวร์
เป็นลูกทัวร์โอเคไหม
เค อ่ะโอเคโอเค
โอ
โอเค
โอเค
เค thank you
ขอบคุณครับ ครับ
ตู้ไฮโซมากเลยอ่ะยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวาน
ครับ
อืม
อะไรอะไรอะไร
เปิดให้จูชินดู
บายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายสวัสดี
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่
อ้าวทัวร์ถาม
จังหวัดอ่ะที่นี่ที่ไหนครับ
อืม
ที่ไหนคะ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ที
ที่นี่จังห่วัดชิซุโอกะ
จุดจุดจุด
จังหวัดชิซุ ชิซุโอกะ
จังหวัดเลยนะ
ชิ
จุดจุดจุด
ซุ ชิซุโอกะ
ไปแล้วดีกว่า ถ้าทางไกด์กับลูกทัวร์คงไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้